Ung-ing Channel
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Ung-ing Channel นั่นเองค่ะเช่นแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม ROV กันนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราก็ไม่ได้เล่นคนเดียวเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราก็จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะกับยูทูบเบอร์นะคะนะแคสเกมเป็นเพื่อนของ Ung-ing เองเนาะเป็นเพื่อนร่วมห้องนะคะใช่แล้วนางก็มาจากช่องนี้เลยนะคะ ก็ฝากโปรโมทให้เพื่อนไปในตัวด้วยเนาะก็แบบไปติดตามนางได้นะว่าเล่นเกมอะไรยังไง คือแบบว่าช่องนี้คือดีมากๆเลยนะ เราชอบแบบ ช่องนี้พากเล่นมากเลยนะคะ คือตลกแล้วก็ฮาก็สนุกดีนะคะ ซึ่งก็ไปติดตามนางด้วยเนาะแล้วก็จะมาเล่นกับนางกันนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ต้องเชิญนางก่อนนะคะ โอเคนางก็มาแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาเราลุ้นกันนะว่าเราแคสเกมกับยูทูบเบอร์ช่องของอิงนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ฝากติดตามช่องของเพื่อนของอิงด้วยเนาะก็คือก็ดีเหมือนกันนะคะ
Sharp knives finish the job.
เป็นบัตเตอร์ไฟมึงเอาให้กูนะน้อง มึงเล่นไม่เก่งมึงเอามาเลยกูระดับเทพอยู่มึงเอามาเถอะ
เอาจริง ดูโล่นางอะ <laughs> รู้สึกท้อเลยว่าเฮ้ยเราจะรอดไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เฮ้ย เราก็เพิ่งเคยได้ยินภาษาไทยใช่ไหม หรือว่าเราไม่ได้ฟังเอาเอง อะไรยังไง อันยอง กบได้ยินเขาไหม ทำไมเงียบ
เออ เองเออเองต้องไปบนอ่ะเพราะว่าบนไม่มีใครเลย
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไป
เองต้องไปบนเองต้องไปบน บนไม่มีใครอ่ะ
อืมอืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ mage เราเป็น mage ห้ามอย่าแย่ง creep เรานะไม่งั้น
โอเค โอเค
ชอบจังมีเสียงภาษาไทยแล้วว่า
ใช่ใช่ สุดยอดไปเลย
ก็ เคยได้ยินจากใน TikTok มาว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเราเอาวีจะมีเสียงไทยอะ ดีมากแม่
ใช่
เดี๋ยวเซียนไปหาแล้วอย่า เดี๋ยวเซียนมีเกาะนะ ไม่จริง
แล้วปกติคือเล่น ROV บ่อยไหม
ไม่บ่อยนะส่วนใหญ่เล่นแต่ Roblox
อืม
ส่วนใหญ่ชอบเล่น Roblox มากกว่า เมื่อวานลองเล่นไปแล้วทีหนึ่ง
รู้ กู กู
ข้างล่างมีตั้งสามตัวใครมันจะไปเอาไหว
กูฆ่าอยู่ดีๆอ้าว บาดโดดเลย
จะรอดไหมเนี่ย
เก็บไปสู้มันเถอะคือ
ระวังโดนแข็งนะเองเอา
มันก็มาอยู่ดีมันก็มา มันก็มาเอง
เขาเริ่มระแวงแล้ว คือคนอื่นจะไม่ได้ยินเราใช่ไหม
ไม่ได้ยิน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 
แต่เมื่อกี้คือ
รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาตกใจ ด้วยความที่ว่าเขาเปิดฟังทั้งทีม
ถ้าเองเปิดเป็นแบบว่า ถ้าเองเปิดเป็นทีมเล็กทั้งสองอันอะ
อืม
ลำโพงก็เปิดเป็นทีมเล็กไมค์ก็เปิดเป็นทีมเล็กเองคนอื่นก็ไม่ได้ยิน
อืม อืม แต่เขาเปิดลำโพงเป็นทั้งทีมเลยเพราะว่า
ควายมึงรวมกลุ่มกันนะ
ถ้าสมมุติว่า เขาแบบว่าเราหรือว่าพูดถึงเราอ่ะเราจะได้รู้ไงว่าเราควรแก้ไขหรือปรับปรุงหรือไปช่วยอะไรตรงไหน
รวมแล้วน่ะ อย่า อย่าอย่าอย่าไป
เองตีมี่มันมีสตันนะ
ใช้แผนกูโกงอย่างเงี้ยแหละ
อย่าเลย
ลุงเนี่ย
คนปกติเขาไม่ตัน
รู้อยู่แล้ว
support ปกติเขาเอาแบ็ค carry หรือเดือด
ไปเลยลุมเลยอะ
ออกตัดเลือด
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
มันเหม่อเหม่อมาก อืม อะไรนี้ก็ใช้ได้อยู่
เอ้ยสุดยอด
โอ้ ได้ตังค์เยอะอยู่นะค่าสานิทได้ เชื่อปะเดี๋ยวอีกสักพักก็
โอ้ยโอ้ย
ยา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  ช่วยช่วยช่วย
โอ้ย <laughs> ไม่ไหว ขอไปก่อน
โอ้ยแข็ง
สู้เขา
เลยสิครับ โอ้ยอาเลนอาเลนอุ้ยขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะจ๊ะ
นี่ สุดยอด
ขอบคุณอาย่าเลย
ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์ก
บอกเลยชอบอาย่ามาก อาย่าเล่นดีนะ เฮ้ยแต่เขามีเกิดมีเกิด อยากเฮ้ยจะลากมาหาทำไมก่อน
โอ้ยโอ้ย โอ้โห
ลากมาหาทำไม มีโอกาสแพ้เยอะมากนะเพราะว่าป้อมฝั่งนู้นยังไม่แตกเลย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ คิวหนึ่ง damage 2,000
โอ้ยโอ้ย
ได้ ได้พอดีได้พอดีได้พอดี
ช่วยกันช่วยกัน
เกมจะพลิกไหมลองลองลองดูเมื่อวาน เล่นได้อยู่นะเมื่อวาน
โอ้ย เอาอีกแล้ว
เมกาเมกาเมกา
เฮ้ย เฮ้ยเกมอาจจะพลิกนะเว้ย
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย
<laughs> ลุ้นมาก
mega kill เก็บหมดเก็บเรียบ แหม Dark Slayer ก็เดินช้าจังเลยวะ คนจะจบป้อมเนี้ย เอาป้อมเอาป้อม โอ้ เออ
เกมพลิกจริงดิ
ก่อนไปก่อนไปก่อน แต่เมื่อกี้คือได้ mega คือแบบเป็น mega ครั้งแรกเลย
สุดยอดไปเลย
เล่นมาไม่เคยได้ mega เลยขอบอก
โอ้ยโอ้ย
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ my god my god
มันไม่ได้มันไม่ได้
ตุยอีกแล้วยังไม่ทันเล่นเลย
อุตส่าห์ได้เมกาทั้งทีแล้วเนี่ย 7 6 5 4 3 2 1อ่ะอ่ะอ่ะ
อื้อหือมันมากตรงนี้
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home.
โคตรหลุมอะ
In the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a
สุดยอด
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand
ทีมเวิร์กมาก
อือหือใช่โอ้โหตรงนี้แสงสวย
ถอยก่อนตีมี่มาถอยก่อนถอยก่อน ถอยถอยถอย เฮ้ยตีป้อมอยู่เอาเลยเอาป้อมเลยเอาป้อมเลยเอาป้อมเลย
เอาให้ชนะไปเลยเร็ว เย้
เออ
สุดยอด
เกมพลิกเว้ย โอ้ยตื่นเต้นมากได้เมกาครั้งแรก
สุดยอด นี่สุดยอดไปเลย MVP ด้วย
MVP MVP
เดี๋ยวนี้
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคโอเคกดเริ่มเลยนะ
ครับ โหยคือตื่นเต้นมากเลยได้เมกาครั้งแรกบอกเลยเป็นครั้งแรกเล่น ROV มา2 ปีนี่คือเคยไม่เคยได้เมกาเลย
สุดยอดไงเองเก่ง
ครั้งนี้เดี๋ยวขอ mage เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือจะเปลี่ยนตัว
โอเค
ไม่รู้ว่าฝีมือจะตกหรือเปล่า จะบัตเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวปิดไมค์ก่อน
บัตเหมือนเดิมก็ได้แหละ <laughs> ไม่เป็นไรโอเคไหม ตัวอื่นไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่แล้วเราก็จับแต่บัตรเนาะ
อยากรู้จังคลิปนี้จะกี่นาทีตัดออกมาจะกี่นาที
เดี๋ยวเราดู
รอดูเลยเย็นนี้ ถ้าตัดไม่เสร็จก็รอพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวพิมพ์ก่อน จิ้งจอก ไปบน พิมพ์เป็นบท
<laughs> โดนลุมเนี่ยจะรอดไหม
มาเดี๋ยวไปช่วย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 
ไม่รอดแล้ว
ไม่ทัน
<laughs> ไม่ไหว
fighter สองตัวเลยอะทาชิกับโอเมน
ตุย โอ้ย สุดยอด
อืม
อือหือ มีสิทธิ์แพ้สูงอีกแล้ว
สูงมากสูงมาก
อือหือตรงกลางนี่มันมาก
คือตอนเมื่อกี้เราแบกมากเลยอะ ทำกันทำไม ทำไมอะ ประเด็นคือบอกว่ามันบอกว่าทำก้นทำไมด้วยนะ
เออ ก็เลยสตันว่าฮะอะไรนะ
ทำก้นทำไมด้วยนะ
จุดมองบน
ก็คือความบอกให้เราขึ้น ไปดูข้างบนหน่อยเพราะว่าข้างบนป้อมจะแตกแล้ว ข้างล่างด้วยคนนึงก็ดัน
แต่ตอนเนี้ยสภาพเราก็ต้องป้องกันป้อมเราด้วยไงอืม
เราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ แพ้แล้ว
อืม โอ้โห โอเคเลย เป็นอย่างที่คาดไว้
ตามเมื่อกี้เราพลิกได้นะ
อืม หุยสุดยอด โอเคประมาณนี้นะคะทุกคนก็เราจะมาปิดคลิปกันเลยเนาะว่าสองตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็โชว์ความกากให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเราไม่ได้เล่นเก่งแล้วก็เล่นไม่รู้เรื่องเลยด้วยแล้วก็แบบค่อยๆไปตามน้ำอะไรประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะกับการเล่นเกมนะคะกับยูทูบเบอร์เพื่อนเรานะคะนักแคสเกมกับช่องนี้เลยนะคะก็ฝากติดตามเพื่อนเราด้วยเนาะก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็คอย support กันอะไรอย่างนี้นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Ung-ing Channel ด้วยนะคะ ก็ ถ้าใครอยากเล่นด้วยหรือว่าอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเล่นให้ดูเลยนะคะ แล้วก็จะพยายามหา เกมใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย